ฮัลโหล พานินจามา เดินเล่นนะคะให้ดูบรรยากาศ โอ้ยมีลมนะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด องศานู่นเราเดินมาจากทางนู้นกัน เอ่อฝั่งนี้ก็เป็นป่าหมดเลย นี่ป่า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  เขียวขจี ตอนนี้ก็เข้าฤดู summer เข้าหน้า summer แล้วนะคะ ตรงนี้เป็น มีบ้านคนนะ หลังต้นไม้ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนาะต้นไม้บัง หน้านี้ต้นไม้ก็จะเขียวมาก เดี๋ยวเวลามันเปลี่ยนฤดูเปลี่ยน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะว่า บรรยากาศมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มากับนินจาสองคน หนึ่งคนกับหนึ่งหมา <laughs> อะไรลูก กินอะไร เมื่อไหร่จะอื้อเนี่ย เดินมานานแล้วนะคะเนี่ย เป็นชั่วโมงแล้วยังไม่อึเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ สิบหกนาฬิกา เดี๋ยวดูดูเวลาชัวร์ๆใช่ สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที ก็คือ สี่โมงครึ่ง ตรงนู้นที่เราเดินผ่านมานะ มีต้นแอปเปิล แอปเปิลไม่แน่ใจว่า เป็นแอปเปิลที่กินได้หรือว่าเป็น crab apple คือถ้าเป็น crab apple มันจะเปรี้ยวนะคะ ไว้ทำแยม เดี๋ยวไว้รอที่มันลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะ ตรงนู้นก็เป็นป่าต้นสน เดินได้หมดเลยนะเนี่ย แต่ว่า มันรกเนาะ เราก็ไปตามทางเนี่ย ทางที่เขามี นี่ตรงนี้ ตรงนี้กลับไปบ้านได้ แต่จำทางไม่ได้ว่ะ ไปไหม ไปทางนี้ดีกว่า เดินทางป่าดีกว่า ส่วนมากจะเดิน เดินในป่านี่ไม่หลง <laughs> จะเดินหน้าบ้านคน ตามถนนน่ะ หลงนะ คือจำซอยไม่ได้ไง อันนี้คืออะไร ทำไมทำทางออกตรงนี้แล้วเขากั้นหรือเปล่า ไปได้ เราจะไปออกประตูใหญ่ทางโน้นกัน ก็นินจาก็ฉี่อย่างเดียวด้วยแหละ ก็อยากเดินในป่า แต่ถึงแม้ว่าน้องจะอึในป่าเนี่ย เราก็ต้องเก็บนะ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูมีถังขยะสำหรับใส่ถุงที่เก็บอึน้องหมาด้วยล่ะ ในป่านี่แหละ <laughs> มี มีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะด้วยนะ อุ๊ย แต่มีคนไม่เก็บก็มีแฮะ ตรงนี้นะ ก็มีทั้งคนพาหมามาเดินแล้วก็ม้าก็มีนะ ม้า พาม้ามาขี่ออกกำลัง เพราะว่าม้าก็ต้องการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายอยากเดินชมบรรยากาศเหมือนกันเนาะ อย่างนินจานี่วันนี้ก็รอบที่สองแล้วนะคะ นู่นมีคนปั่นจักรยานอยู่ตรงนู้น น้องผู้หญิงอะ ปั่นจักรยานคนเดียว เราจะออกทางนี้ เราไม่เคยออกทางนี้ ไม่ เราจะไปนู่นดีกว่า ไป น้องเขาไป น้องเขาออกทางนี้ เราไม่เคยไป เราจะไปทางนู้น อู้ <laughs> This way, this way, good girl. <laughs> โอ้ มาอีกคันหนึ่ง มอไป Come on, Ninja. Here, come here. Good girl. <laughs> ไปเชอ
Thanks.
<laughs> Bye. This way, Ninja. นึกว่าน้องก็มาคนเดียว เข้ามาสาม สามคน พ่อลูก พ่อหนึ่ง ลูกสอง มันจะยังไม่อื้อ เราจะไปอีก ขอโทษในความกล้องสายนะคะ พอดีตกใจ <laughs> กลัวหมาไม่หลบทาง ทางมันแคบ นี่ขนาดตั้งใจถือนะ ก็ยังสั่นเลย เดี๋ยวมันจะอีกไกลเลยเนี่ย นู่น เห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นนั้นไหม เราจะเลยต้นนั้นไปอีก อีกหลายต้นเลยแหละ ถึงจะถึงทางเข้า แต่ว่าอากาศดีมากอู้มีดอกไม้ดอกไม้ สวยไหมสวยไหม ดอกไม้ป่าโอ้นินจากระดมอ่ะนินจาดม ช่วงนี้ดอกไม้มันกำลังเริ่ม ออกเยอะมาก แต่ว่า มันจะผลัดเป็นรุ่นๆไปเนาะ เวลาเขาขายเมล็ดพันธุ์นะ เขามีบอกรายละเอียดหมดเลยว่าต้นนี้ปลูกตอนไหน ลงดินตอนไหน เริ่มเพาะได้เมื่อไหร่ เริ่มอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้บอกแค่ว่า มีกี่เมล็ด ชอบแดด หรือแดดมากแดดน้อย แดดกี่เปอร์เซ็นต์บอกหมดเลยนะ เราก็บอกช่วงเวลาที่เราควรจะเพาะ บอกช่วงเวลาที่เราเอาลงกระถางหรือเอาลงดิน ถ้าเป็นดอก ไม่แน่ใจบอกด้วยหรือเปล่าว่าดอกมันจะออกช่วงไหนอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจจำไม่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือมีระยะเวลาบอกว่าควรจะเพาะตอนไหน ถึงจะเหมาะสม อืม เลิศมาก แต่ว่าแพงแพง ถ้ามีโอกาสกลับไทยก็จะหาเมล็ดพันธุ์ที่อยากปลูกมาปลูก ไว้ปลูกหน้าเนี้ยฤดูร้อนเนี่ย มันก็งอกอะแต่ว่าไม่รู้มันจะได้ผลผลิตไหม คือเพาะพริก พริก เอ่อ พริก พริกของเราบ้านเราพริกเผ็ดๆอะใช่พริกบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าซื้อจากที่นี่ มันจะเจออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็พริกหวานใหญ่ๆ เหมือนพริกปาปริก้า เออ น่าจะใช่ อุ้ยเจออือน้องหมาก็นี่ใจอย่าเหยียบนะ Come on มันเป็นป่าเนาะ คนที่ไม่เก็บก็มีนะ จริงๆขี้ม้า อึม้า ก็ ก็มีเยอะนะ ไม่เห็นเขาจะเก็บเลย <laughs> คนขี่ม้าจะลงมาเก็บขี้ม้าเหรอ อืม ก็ไม่รู้ นู่นเราก็เดินมาไกลเหมือนกันนะ จากนู่น โอ๊ย นินจาดึง นี่นี่ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ เราจะไปทางนี้ นี่ เราจะเดินไปทางนี้กัน เราจะไม่ไปตามเสาไฟแหละ เสาไฟก็ไปทางนู้นใช่ไหม แต่ไม่ เราจะไปทางนี้ นี่ ถ้าไปทำตามทางเสาไฟก็ไปได้นะ แต่ว่ามันก็แบบเหมือนไกลอ่ะ ไกลมาก คือนี่ก็เดินมาไกลเยอะแล้ว เพราะว่ามากันแค่หนึ่งคนกับหนึ่งหมาเนาะ ถ้าพอมาด้วยบางทีก็อาจจะเดินไกล โอเค ก็คงจะให้ดูบรรยากาศรอบๆแค่นี้แหละ ตรงนี้เป็นทุ่งดอกเฮสเดอร์ คือมันจะเป็นดอกสีม่วงแต่ตอนนี้ดอกมันไปหมดแล้วล่ะ และนี้ก็ดอก yellow ดอก yellow ก็ไปหมดแล้ว เหลือแต่ใบกับหนามนี่ออกเป็นเมล็ดเต็มเลย ก็นี่นะคะ ทุ่งดอก yellow ก็แค่นี้แหละมั้ง เดี๋ยวไว้ มีอะไรอัปเดตบรรยากาศตรงนี้ก็จะถ่ายมาให้ดูใหม่นะ ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน